สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับผม คลิปนี้ก็เปลี่ยนหางแล้วนะครับ ไม่มีงานต่อเนาะคิดว่า ไม่มีละ อ่าเห็นเสมียนไม่ว่ายังไงนะครับ ไม่ได้ไปต่อ แล้วก็เปลี่ยนหางนะครับ ดำนะครับ หางเซมิดำนะครับ อันนี้ก็จอดหาง เทรลเลอร์หางพื้นเรียบไว้แล้วนะครับ นี่ก็จะไปล่องนะครับ เซเออไปล่องในไปเอาทรายนะครับไปเอาทรายหางเซมิดำนะครับ ปั่นหางอะไรเรียบร้อยนะครับ เช็คระบบเบรกระบบไฟเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะจวดนะครับผม น้ำมันตะกี้นี่ก็เติมไปสองร้อยห้าสิบแปดลิตรนะครับ สองร้อยห้าสิบแปดลิตรเต็มถังหม้อกอกนะครับ เหลือแต่สีล้นออกนะครับ ตอนนี้ก็ จะไปเอาทรายนะครับ หางนี้ก็จอดนะครับ ผมหางเซมิดำนี่น่าจะเป็นผมคันแรกที่ว่า จะเอาหางไปวิ่งก่อนเพื่อนนะครับนะเสียก็กำลังจะขึ้นมานะศูนย์ก็ใส่หัวหารลีกำลังกำลังลงนะครับพี่ยาก็กำลังลงเหมือนกันกำลังลงแป้งนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่ อ่าลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีงานนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีงานหรอกมีงาน แต่ว่า อ่าคนขับรถก็ต้องมานะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถเราประจำเราจะไปต่อเนื่องมันไม่ได้นะครับ เราอ่ามาถึงแล้วก็คนขับยังไม่มานะครับ ก็เลยเอาหางเซมิดำไปเอาทรายนะครับเพิ่งเททรายเสร็จนะครับนี่ แล้วก็จะย้ายไปขึ้นคันรถพ่วงเหมือนเดิมนะครับ พี่อาร์ก็จะมาขับคันนี้รอรอคนขับนะครับ คนขับไป เชียร์หยาอยู่หน้าอยู่ครับ ท่านไหนมานะครับ พี่อาร์ก็จะขับคันนี้รอนะครับ อ่า ขับดีนะครับ ไปล่องเที่ยวนี้คือขับดีขับดีอยู่แต่ว่ามันแรงน้อยเฉยๆนะครับ มันแรงน้อยนะครับ ขับดีในที่นี้ก็คือ อ่ามันกระทัดรัดมันว่องคล่องแคล่วว่องไวนะครับ มันคล่องแคล่วนะมัน เกี่ยวง่ายแต่ว่า ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบรถใหญ่นะครับ เพราะว่ารถเล็กนี่มันเหนื่อย เหนื่อยอะไรเหนื่อยขึ้นมอนะครับ เหมือนขึ้นมอมันก็ มันได้บืนมอมากกว่ารถใหญ่เนาะรถใหญ่ไม่ค่อยได้ออกแรงเท่าไหร่นะครับ รถใหญ่มันจะขับสนุกกว่านะครับท่านผู้ชม รถเล็กนี่ต้องค่อยๆไปเอ่อคนขับต้องใจเย็นๆนะครับรถเล็กนี่คนขับต้องใจเย็นๆนะครับจะไป เร่งไปเขียวมันไม่ได้นะครับ มันก็ไปตามรอบของมันนะครับรถเล็กนี่ เวลารถเล็กเนาะอย่างที่ว่าเนาะเวลาจะแซงจะอะไรก็ต้องรอรอบนะครับ ไม่ใช่ว่าแซงปื๊ดปัดปื๊ดปัดเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นไม่ใช่นะครับ มันต้องรอรอบนะครับ ไม่เหมือนรถใหญ่นะครับรถใหญ่นี่คือเหยียบปื๊ดปัดปื๊ดปัดได้เลยนะครับ ต่างกันมากครับกับวิกเตอร์ตัวสามสี่สี่นะครับเพราะว่า ขนาดแรงขนาดแรงนี่ก็ต่างกันแล้วนะครับขนาดแค่แรงก็ต่างกันแล้วนะครับ อันนี้มันสองสี่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สามสี่สี่นะครับ สนุกสนุกมากครับ เลทน้ำมันนี่ก็ของผมนี่ติดลบสามสิบลิตรนะครับ ติดลบสามสิบลิตรนะครับ เลทสามจุดห้านะครับ ถ้าเป็น อ่าคนขับประจำน่าจะ safe กว่าผมอยู่นะครับแต่ว่าผมนี่ติดลบเยอะเลยนะครับ ติดลบตลอดนะครับ นี่ก็ทอยหินช่วย รถพ่วงหนึ่งเที่ยวนะครับตะกี้นี่มาเทเสร็จ เราก็จะขึ้นรถพ่วงรอรถเหมือนเดิมนะครับ รถพ่วงมันจะเหนื่อยนะครับมันจะเหนื่อยกว่าเทรลเลอร์นะครับคือมาว่ามันมันเทสองครั้งนะครับมันไม่เหมือนเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์นี่เทครั้งเดียวนะครับ นี่หางรถพ่วงนะครับ อันนั้นผมก็จะเอาไปทำนะครับท่านผู้ชม อ่าเรากันมานะครับ เรากันมาผมจะเอาไปทำนะครับ ไปทำอยู่แถวขอนแก่นนู่นแหละร้านสแตนเลสนะครับเอาทิ้งไว้ให้ร้านเขาทำให้นะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้มันไม่มีนะครับ ก็จะเอาไปทำนะครับ โอ้เหนื่อยนะครับขับรถพ่วงนี่มันเหนื่อยกว่าเทรลเลอร์นะครับ ปกติรถพ่วงนี่เห็น เห็นทางอื่นนะครับต้องรถพ่วงนี่มันจ้างแพงนะครับท่านผู้ชม จ้างแพงกว่าเทรลเลอร์นะครับ ขับรถพ่วงนี่ เพราะว่ามัน เหมือนกับคลุมผ้านะครับคลุมผ้าก็ต้องคลุมสองครั้งนะครับรถรถพ่วง อืมเวลาเอ่อ เทก็ต้องได้ถอดลูกนะครับ ถ้าไม่ถอดลูกก็เทไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ต้องถอดลูกคลุมผ้าสองครั้ง มันมันเหนื่อยเหนื่อยกว่าเทรลเลอร์นะครับรถพ่วงมันมันยอกมันกระแทกนะครับ รถเทรลเลอร์นี่จะ จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้นะครับพอได้นะครับถ้าเป็นรถใหญ่นี่ยิ่งสนุกเลยนะครับขับมันนะครับรถใหญ่ขับมันนะครับ นี่เราก็จะขนของขึ้นรถพ่วงกันนะครับ นี่มาดู เวลาขับขี่ของเพลายกนี่ มันจะ เวลาเวลารถหนักนะครับเราเอาเพลาลงแล้วนะครับ มันจะเป็นลึกลักลึกลักยังไงก็ไม่รู้นะครับเหมือนเหมือนมันไม่มีคานมันไม่มีแหนบ support กันนะครับ มันไม่มีเพลาวุกกี้นะครับเอาง่ายๆคือมันมันไม่ไม่ไม่มีเพลาวุกกี้โอ้ย ลิ้นพันกันเหรอ ไม่มีเพลาวุกกี้นะครับก็เลยทำให้ อ่าตอนเราขับขี่มันเป็นลึกลักลึกลักนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับรู้สึกได้นิดนึงนะครับ ฮะ จอดเลยจอดเลยครับ เราก็จะขนของขึ้นรถพ่วงกันนะครับ พี่อาว่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ขับเตี้ยนในยวนครับประจำนี่บัวป่ะนะ <laughs> เราก็จะเปลี่ยนเอารถพ่วงนะครับ อืม อันนั้นก็จะเป็นตัวยกล้อขึ้นนะครับ ถุงลมยกล้อนะครับ นี่คันหนึ่งออกมาคู่กันนะครับ นี่เห็นไหมนะ คันนี้อย่างรอเลยครับ ผู้เฒ่าขับนะนี่ อ๋อ เสียงแต่เสียงจิ้งหรีดนี่ เอาเสียงเสียงแต่หรือเสียงจิ้งหรีดครับ ฮะ คันนี้เหรอ ไล่ใส่มอ ไล่ใส่มอ โอ้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าคือล่างรถงามเดี๋ยวเหลี่ยมมองนะผู้เฒ่านะ เหลี่ยมมองนะว่า ก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม
เขียนเลยป่ะนี่
ฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเดี๋ยวผมขนของขึ้นรถ เดี๋ยวผมขนอันขนของขึ้นรถข้าวเดียว
ไปให้ข้าเดียว ลง
แอบไปรถจะใส่จอดหน้าไม่ชัดบ่
มาแล้วไปเรียนเขาบ้านน้องนอนน้องบุรุษ
บ่ บ่โอเคครับ นี่เราก็จะขนของขึ้น
ไอ้ไอ้ท้องแดงมากมือ
เล่ามาเหมือนบ่
โอ้ยเนื้อ
อ๋อ
เงินอีกมือนึงเอาอีแลนไส้นี่ เอาข้างไกลๆ
จวด จวดครับ
เอาทุกเที่ยวตรงแลนสามสิบเอ็ด
เดี๋ยว วันนี้เล่าลางรถอีกแล้วคุณนะ เหลี่ยมม่องครับ ครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนกันด้วยนะครับผม พอได้อยู่พอได้อยู่รุ่นนี้พอได้อยู่ครับแต่ว่า จิกาก็เอาแหละเนาะ บ๊ายบาย